ดูคุณทักษิณด้วยกลับมายังไงคะ
กลับมายังไง
รับสนอง
นักบินนักบินขับมานักบิน
เราย้อนกลับไปน็อตเผื่อน็อตจะว่าสมองน็อตจะได้ฟื้นบ้างสมองน็อตจะได้ฟื้น
เออ ท่านมีเมตตาเนาะ
ขนาดเดียวกันน็อตมึงฟังขนาดเดียว
วันนี้ค่ะวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ศาลรัฐธรรมนูญค่ะได้มีการประชุมเพื่อพิจารณาคำร้องที่ยื่นโดยทางด้านนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาในนามของสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 36 คนให้ตรวจสอบและวินิจฉัยการกระทำของทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกรณีค่ะที่มีคลิปเสียงสนทนาหลุดระหว่างทางด้านนายกเองกับทางด้านสมเด็จฮุนเซนอดีตผู้นำของประเทศกัมพูชาโดยอ้างว่าการสนทนาดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายการกระทำความผิดที่ฝ่าฝืนต่อหลักจริยธรรมร้ายแรงตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญค่ะทั้งนี้ค่ะคลิปเสียงที่ปรากฏเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งของการพูดคุยที่เนื้อหาค่ะไปพาดพิงถึงบุคคลสำคัญในกองทัพไทยอย่างแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสิน พาดกลางซึ่งอาจถูกตีความว่าเป็นการล่วงละเมิดอธิปไตยของชาติและสร้างความเสียหายต่อกองทัพและความมั่นคงภายในประเทศอย่างรุนแรงค่ะภายหลังจากการพิจารณาเสร็จสิ้นค่ะศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติเป็นเอกฉันท์ 9-0 รับคำร้องไว้พิจารณาและมีมติ 7-2 ให้ทางด้านนางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยอย่างเป็นทางการแล้วอย่างไรก็ตามค่ะทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งเองก็ยังคงสามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแล้วสามารถปฏิบัติหน้าที่ในบทบาทดังกล่าวต่อไปได้เหมือนเดิมค่ะซึ่งต่อมาค่ะทางด้านนางสาวแพทองธารเองก็ได้ออกมาเปิดใจค่ะบอกว่าตัวเธอเองก็น้อมรับคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญอย่างสง่างามพร้อมยืนยันว่าจะใช้เวลาที่ศาลให้ไว้ 15 วันในการจัดเตรียมเอกสารและคำชี้แจงเพื่อแสดงให้เห็นถึงความบริสุทธิ์ใจและเจตนาแท้จริงที่อยู่เบื้องหลังคลิปเสียงดังกล่าวโดยทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยยังพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นค่ะว่าในสิ่งที่เธอทำเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนแต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยแม้แต่น้อยและสิ่งที่สำคัญที่สุดเธอคำนึงถึงก็คือการปกป้องความสงบในประเทศและพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือการสูญเสียในหมู่ประชาชนและกองทัพไทยค่ะอีกทั้งทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยยังบอกอีกค่ะว่าแม้ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตัวเธอเองเนี่ยก็ยังคงพร้อมอุทิศตนเพื่อประเทศชาติในทุกทางที่สามารถทำได้พร้อมยืนยันค่ะว่าแรงกายแรงใจของเธอยังเต็มร้อยไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดหรือไม่อยู่ก็ตามค่ะแล้วหากย้อนกลับไปค่ะเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนค่ะทางรายการแฉเนี่ยได้มีการเชิญคุณช่อพรรณิการ์ค่ะที่เป็นอดีตสมาชิกผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อสังกัดพรรคอนาคตใหม่ค่ะมาเป็นแขกรับเชิญมาพูดคุยในรายการถึงสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้หลังจากที่มีคลิปเสียงของทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งหลุดออกมาค่ะหลังจากที่คุยกับสมเด็จฮุนเซนไป โดยในช่วงหนึ่งของรายการเนี่ยคุณช่อพรรณิการ์เองก็มีการพูดคุยถึง 6 แคนดิเดตนายกค่ะ แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งคุณช่อเองเนี่ยเขาก็พูดในรายการค่ะว่าถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยในรายชื่อที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยใครจะไม่กล้ายกมือให้ล่ะนอกจากพรรคส้ม เพราะว่าที่ผ่านมาพรรคที่ผ่านมาก็เคยร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาหมดแล้ว ด้านคุณน็อตวรฤทธิ์ค่ะก็เลยมีการสวนกลับถามคุณช่อค่ะว่าเพื่อไทยก็ต้องยกให้ใช่ไหม ซึ่งคุณช่อเนี่ยก็เลยตอบกลับไปค่ะว่าดูด้วยว่าทักษิณเนี่ยกลับมาได้ยังไง ใครเป็นคนเซ็นรับให้กลับมา ก่อนที่คุณน็อตเนี่ยจะตอบค่ะว่านักบินขับกลับมานั่งเครื่องบินกลับมาทำเอาทางด้านคุณมดดำเนี่ยต้องเอ่ยเตือนสติคุณน็อตวรฤทธิ์กลางรายการเลยค่ะ ซึ่งคุณมดดำเนี่ยบอกว่าเอาจริงๆ คนที่เซ็นให้ทักษิณกลับมาเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปเผื่อน็อตสมองจะได้ฟื้นบ้างเข้าใจไหมสมองจะได้ฟื้น คนที่เซ็นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะวันที่ทักษิณกลับมาพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ ซึ่งคุณน็อตเนี่ยก็เลยตอบกับคุณมดดำไปว่าท่านมีเมตตา และคุณมดดำเนี่ยก็บอกว่าให้ฟังก่อน ก่อนที่คุณช่อค่ะจะห้ามศึกคุณน็อตแล้วก็คุณมดดำเนี่ยกลางรายการบอกว่าพิธีกรอย่าเพิ่งตีกัน เพราะว่าแขกรับเชิญอยู่นี่และงานนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าพอเทปดังกล่าวเนี่ยถูก on air ออกไปก็มีคนที่เขาเข้ามาดูรายการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ก็คือเอาง่ายๆเนี่ยทัวร์ลงคุณน็อตกันเพียบเลย โดยมีคนบอกว่าคุณน็อตเนี่ยไม่เหมาะกับการคุยเรื่องการเมืองกับใคร ยึดมั่นยึดติดแบบไม่สนเหตุสมผล ยึดถือความเชื่อในแบบที่ตัวเองคิดเพียงแค่อย่างเดียว และอีกคนนึงค่ะบอกว่าให้เอาคุณน็อตเนี่ยออกไปจากรายการเถอะไม่งั้นรายการนี้คนดูอาจจะหายไป และอีกรายค่ะบอกว่าคุณน็อตเนี่ยคือภาระของรายการใช่หรือไม่ เลิกดูรายการนี้นานแล้วเพราะมีคุณน็อตเนี่ยแหละ แล้วอีกคอมเมนต์นึงค่ะบอกว่าเรื่องการเมืองเนี่ยให้เอาคุณน็อตไปเก็บเถอะหลายรอบแล้ว ซึ่งก็ต้องบอกว่างานนี้ค่ะทำเอาทางด้านคุณน็อตวรฤทธิ์เนี่ยถูกทัวร์ลงอย่างหนักเลยค่ะ
โอเค ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็ ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาล นะคะ แล้วก็ ต่อจากนี้ ก็จะมีได้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามีเวลาประมาณ 15 วันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะ ในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกิน 100% เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติ เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเรา เพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคน เพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา นะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆ แต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกิน 100% นะคะที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะแล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะที่ฉันเอง ก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ส่งกำลังใจ นะคะแล้วก็ต้อง ขอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะ ก็ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดีนะคะยังมีแรงกายแรงใจ เต็มครบ 100% นะคะพร้อมที่จะ ทำงานต่อนะคะไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม อยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติ เต็มที่ทุกนาทีค่ะก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์